สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเด้อพี่น้อง เจอกันนี่แล้วช่องยายเพ็ญตลาดนัด วันนี้ภารกิจจะพาเจ้านิลไปฉีดวัคซีน อยู่วัด ตอนนี้ก็รอเวลาสัตวแพทย์มา ฉีดวัคซีนกันหมาบ้า เลี้ยงมันก็ต้องดูแลมันพี่น้องเอ้ย ซ้ำเป็นลูกคนหนึ่งภาระ ถือว่าเป็นภาระเองเลยเนี่ย มาขออยู่นำ กำลังจะเป็นหนุ่มแล้วนี่กลางคืนเที่ยว ประจำเลยเด้อก็ได้เวลาเราก็จะผ่านไปแล้วค่ะ หมอก็มาแล้วค่ะ วันนี้แล้วมาฉีดแล้วลูกมาฉีดยาแล้วฉีดยาแล้ว
นี่ยาวน่ะเบิ่งเอา
ฉีดยาแล้ว
ไปดูมานี่
สีน้ำตาล นอนลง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  ไม่ใช่หน้าที่ตัวเอง
ที่บอกเรา หมาไม่มีตุ่มเด้อ
มันมากินข้าวเจ้าพร้อมตัวละ โอ้ไทยพร้อมกับเจ้าพร้อม อะไรน้องฟุกเอาไม้ตะบานผู้สาวมันแต่น้อยโยนลงน้ำลอยสันแม่ก็มากหมายเราเห็นได้เลี้ยงให้เขาจ้ามันเดี๋ยว
เอาเปลี่ยนเอาไปไว้ฉีดเองได้บ่แม่แม่สองเข็ม
ได้ค่ะ แม่ให้ข้อมูลตอนนี้ก็ฉีดวัคซีนแล้วนะคะ
มานี้มาเอาละติโบ
เจ้านินเจ้านินฉีดวัคซีนแล้วเด้อ
เอาสามเข็มแม่
บ่เป็นบ่าแล้วเด้อ
เอาใส่ตู้เย็นไว้แม่นบ่ แต่เพิ่นเพิ่นก็ฉีดไปบุรีรัมย์ทีนี้ว่า
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ช่องยายเพ็ญตลาดนัด